ไหนนะพี่แพรยังฝันเหรอ แคปเตี้ยเข้ามาเพียบเลยพี่ เดี๋ยวพาไปดูอ่ะไปดูกระบะก่อนงั้นน่ะ Fortuner MU-X นะครับ Fortuner 676,000นะ 676,000นะครับ ปี 2017 นะ ปี 2017 676,000 บาท ใครซื้อได้ทักมานะครับ ใครเหลือทักมานะ 676,000 นะครับ ไมล์ 208,000 แล้วก็ 207,000 กิโลรับได้ทักมาครับ ไมล์แท้นะ หรือจะให้กอก็ได้นะ เดี๋ยวกอเหลือหลักหมื่นให้ เออ นะฮะ อ่ะ นะครับ ก็นี่ตัวนี้แคปเตี้ย แคปเตี้ย แคปเตี้ย ราคายังไม่ออกนะครับ มีแคปเตี้ยก็จะเป็นตัวนี้พี่อะไรนะ พี่แพ้เหรอ
ขี้แพ้ช่างฝัน
อ๋อ พี่ขี้แพ้ไม่ได้ดิ เราต้องชนะดิ อย่าไปแพ้ดิ เอออ่ะพี่ขี้แพ้ช่างฝันนะพี่นะ ราคายังไม่ออกพี่นะครับ รถเนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่ารถเพิ่งเข้ามาพี่ มาซื้อให้ทันนะครับ หรือว่า